เธอเป็นเจ้าแค่เธอได้ไหมอยากจะบอกว่ารักเธอดูมากไปมาแล้วทำให้ทักก็ไม่เป็นไรน่ารักแล้วไม่ไหวจึงอยากบอกไป
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูกาวกันอีกแล้วนะคะวันนี้ครูกาวจะพานักเรียนไปเรียนกันในเรื่องการวัดความยาวเหมือนเดิมนะคะแต่วันนี้จะพาไปรู้จักการวัดความยาวโดยการเปรียบเทียบกับหน่วยกลางกับการใช้หน่วยมาตรฐานในการวัดนะคะ การวัดความยาวโดยใช้หน่วยกลางในการวัดนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะการวัดความยาวคือการวัดสิ่งของในแนวนอนนะคะลูกการวัดความสูงคือการวัดสิ่งของในแนวตั้งนะคะโดยใช้การเปรียบเทียบกับหน่วยกลางนะคะหน่วยโดยหน่วยกลางจะขึ้นอยู่กับสิ่งที่โจทย์สั่งมีหลากหลายหน่วยกลางเลยเช่นแท่งสี่เหลี่ยมแบบที่คุณครูใช้ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะไม้ขีดไฟ หรือคลิปหนีบกระดาษนะคะโดยจะใช้หน่วยกลางมาวางแล้วเอาสิ่งของให้ปลายข้างใดข้างหนึ่งเท่ากันนะคะเสมอกันแล้วบอกว่าสิ่งนั้นมีความยาวเท่ากับกี่หน่วยกลางนั่นเองค่ะ ค่ะยกตัวอย่างนะคะการวัดความ ยาวโดยใช้หน่วยกลางในการวัดนะคะดินสอแท่งสีชมพูเนี้ยค่ะเด็กๆเห็นไหมคะครูเอามาวางเปรียบเทียบกับแท่งสี่เหลี่ยมแท่งสี่เหลี่ยมนี้มีทั้งหมดกี่อันคะ สามอันใช่ไหมคะเราก็บอกว่าดินสอนี้มีความยาวเท่ากับ สามหน่วยกลางในการวัดนั่นเองค่ะ ต่อไปครูกาวจะเอา ตัวนี้มาวัดกับหน่วยกลางโดยเป็นแท่งสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะอ่ะเด็กๆดูว่าเจ้ายีราฟนี้สูงเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่ช่องลูก ยีราฟสูง เท่ากับแปดหน่วยกลางในการวัดนะคะเพราะมีช่องสี่เหลี่ยมทั้งหมดแปดอันนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นการวัดความยาวโดย เป็นเซนติเมตรหรือใช้การใช้หน่วยมาตรฐานในการวัดความยาวนะคะ การวัดความยาวและการวัดความสูงโดยใช้หน่วยมาตรฐานโดยสิ่งของที่นิยมนำมาใช้วัดนะคะก็จะเป็นไม้บรรทัดและนิยมบอกความยาวเป็นเซนติเมตรนะคะเช่นดินสอแท่งนี้นะคะครูเอามาวางเปรียบเทียบความยาวกับไม้บรรทัดนะคะ ความยาวของเขาถึงเลขหกใช่ไหมคะเราก็บอกว่าดินสอแท่งนี้มีความยาวเท่ากับหกเซนติเมตร อ่า เด็กๆมาช่วยกันทำตัวอย่างนี้นะ บอกสิคะว่ายางลบอันเนี้ยมีความยาวเท่ากับ กี่เซนติเมตรคะลูก อ่า ใช่แล้ว ยางลบมีความยาวเท่ากับสามเซนติเมตร เพราะว่าความยาวของเขาถึงเลขสามของไม้บรรทัดใช่ไหมคะ อ่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะลูก การวัดความยาวโดยการบอกหน่วยเป็นเซนติเมตรกับการ วัดความยาวโดยใช้หน่วยกลางในการวัดนะคะ เดี๋ยว นักเรียนศึกษาคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว เดี๋ยวเด็กๆทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูนะคะ เหมือนเดิม เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ